โอ๋ ภัคจีราวาเลนไทน์แรกกับแฟนรุ่นน้องเบียร์สรณัฐความรักครั้งใหม่สดใสมาก งานนี้โอได้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยตัวเองเลย เพราะความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอความรักครั้งใหม่ของโอ๋ ภัคจีรากับแฟนรุ่นน้องเบียร์สรณัฐก็ดูจะสดใสและน่ารักมากๆค่ะ ที่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กันไปว่า ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่า ตัวเองจะมามีความรักอีกครั้งในวัยใกล้ 50 แต่ก็รู้สึกดีที่มีคนเข้ามาทำให้กลับมาชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้ง มีคนคอยให้กำลังใจ รู้สึกดีที่คนชอบ และยกให้เป็นไอดอลในการมีแฟนเด็ก ล่าสุด 13 กุมภาพันธ์ ดูเหมือนจะมีคนคลั่งรักมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คงจะเป็นคู่นี้ เมื่อทางด้านโอได้ออกมาปล่อยช็อตวาเลนไทน์แรกกับแฟนรุ่นน้อง ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจากที่ทั้งสองได้ควงแขนกันไปทานข้าวด้วยกัน แต่งานนี้คงจะพลาดไม่ได้ ก็คือดอกไม้ช่อโต ที่ฝ่ายชายหอบมาให้สาวโอด้วย น่ารักกันมากๆเลยค่ะ เป็นวาเลนไทน์ที่หวานไม่แพ้ใคร งานนี้คนโสดก็ฮึบไว้ก่อนนะคะ เพราะทางนี้เข้าหวานกันไม่มีวันหยุดจริงๆ พร้อมกับระบุแคปชั่นน่ารักน่ารักเอาไว้ด้วยว่า ได้ดอกไม้ด้วยอ่ะ ขอบคุณครับ @beer_h #HappyValentineDay จะน่ารักขนาดไหนอย่ารอช้า ไปดูภาพของคู่นี้กันเลยดีกว่าค่ะ